ทุกปัญหาเกี่ยวกับบ้าน พบคำตอบได้ที่ Home of Know สวัสดีครับ พบกับ Home of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะมีอะไรมานำเสนอนั้น ไปรับชมกันเลยครับ
น้ำซึมจากผนังข้างบ้านแก้ไขได้อย่างไร ปัญหาน้ำซึมจากผนังข้างบ้านมักเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในที่อยู่อาศัยที่ต้องใช้ผนังร่วมกัน เช่น ทาวน์เฮาส์ คอนโดมิเนียม อาคารพาณิชย์หรือตึกแถว โดยน้ำซึมผนังบ้านนั้น อาจทำให้เกิดความเสียหายต่อผนังหรือวอลเปเปอร์หลุดเสียหาย ไปจนถึงโครงสร้างบ้านได้เลยทีเดียว สาเหตุของปัญหาน้ำซึมจากผนังข้างบ้าน 1. น้ำซึมผนังบ้านเพราะรอยแตกร้าว สาเหตุหลักของการที่น้ำซึมจากผนังข้างบ้านมักเกิดการรอยแตกร้าวที่ผนังบ้าน ไม่ว่าจะเป็นรอยแตกร้าวแบบร่องลึก หรือรอยแยกขนาดใหญ่ ซึ่งเกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุอาทิ ปัญหาเสาบ้านทรุด การใช้ปูนฉาบที่ไม่ได้มาตรฐาน หรือการผสมปูนที่ไม่ได้สัดส่วน เมื่อเกิดรอยแตกร้าว ควรสังเกตลักษณะการแตกร้าวให้ดี เพราะหากเป็นรอยแตกร้าวเป็นเส้นตรง ตั้งแต่มุมใดมุมหนึ่งยาวมาจนถึงกึ่งกลางผนัง หรือรอยแตกร้าวที่มีลักษณะเป็นเส้นตรง ตั้งฉากบริเวณกึ่งกลางผนัง อาจต้องรีบติดต่อวิศวกรโครงสร้าง เพราะการแตกร้าวแบบนี้อาจเกิดจากการที่โครงสร้างอาคารทรุดตัวซึ่งทำให้เกิดอันตรายได้ 2. น้ำซึมเข้ากำแพงเพราะการแตกลายงา นอกจากรอยแตกร้าวขนาดใหญ่เป็นร่องลึกแล้ว รอยแตกลายงาก็เป็นอีกสาเหตุของน้ำซึมจากผนังข้างบ้านได้เช่นกัน เพราะรอยแตกลายงาเหล่านี้จะค่อยๆสะสมเอาไว้ เมื่อผ่านไปสักระยะ น้ำก็จะค่อยๆซึมออกมาตามรอยแตกเหล่านี้ ดังนั้นเพื่อป้องกันน้ำซึมผนังบ้านก็ควรซ่อมแซมก่อนปัญหาจะบานปลาย 3. เกิดจากระบบประปารั่ว แน่นอนว่าเมื่อเป็นปัญหาเกี่ยวกับการรั่วซึมแล้ว ระบบประปาก็ต้องเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของสาเหตุน้ำซึมจากผนังข้างบ้านอย่างแน่นอน ซึ่งปัญหาจากระบบประปาจะสังเกตเห็นได้ชัดในเวลาที่ฝนไม่ตก แต่ก็ยังคงเกิดปัญหา รั่วซึมอยู่ เกิดขึ้นได้ทั้งจากน้ำจากท่อประปาหรือน้ำจากท่อระบายน้ำ โดยส่วนมากมักเกิดในห้องที่ต้องใช้น้ำอยู่เป็นประจำ เช่น ห้องน้ำและห้องครัว ดังนั้นวิธีสังเกตปัญหาน้ำซึมผนังบ้านที่ง่ายที่สุดคือ ปิดวาล์วน้ำทุกจุดในบ้านแล้วสังเกตดูว่ามิเตอร์น้ำยังคงหมุนอยู่หรือไม่ หากยังหมุนอยู่แสดงว่ามีน้ำรั่วภายในบ้าน ควรค้นหาจุดรั่วซึมตามแปลนระบบท่อน้ำภายในบ้าน เมื่อพบตำแหน่งที่มีปัญหารั่วซึมเรียบร้อยแล้ว ควรรีบจัดการซ่อมแซมให้เร็วที่สุด อันดับที่ 4 ระบบกันซึมไม่ได้มาตรฐาน หนึ่งในสาเหตุสำคัญของน้ำซึมจากผนังข้างบ้าน อาจเกิดขึ้นจากต้นเหตุอย่างการทำการซึมโดยวิธีที่ไม่ถูกต้อง หรือใช้ผลิตภัณฑ์ ที่ไม่ได้มาตรฐาน ทำให้มีระยะเวลาการใช้งานสั้นลง ทำให้น้ำซึมเข้ากำแพงได้ง่ายมากยิ่งขึ้น 5. น้ำซึมจากใต้ดิน สำหรับที่อยู่อาศัยที่ประเภทอาคารพาณิชย์หรือตึกแถวอายุมากกว่า 30 ปี น้ำซึมจากใต้ดินก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งของน้ำซึมผนังบ้านได้เช่นกัน เพราะอาคารเหล่านี้มักอยู่ต่ำกว่าระดับถนน และมีรูปแบบโครงสร้างเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กวางบนดิน และชิ้นส่วนก็ยังแยกกับเสาและคาน จึงทำให้น้ำซึมผ่านรอยต่อระหว่างคานผนังและแผ่นพื้นได้นั่นเอง เป็นอย่างไรกันบ้างครับท่านผู้ชมชอบคลิปนี้กันหรือเปล่าครับ ถ้าชอบอย่างไรฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม